มีคนถามว่า คาเซโตโทโมนิซารินุ ได้ยินมาจากคนญี่ปุ่นมันแปลว่าอะไรกัน คำตอบง่ายนิดเดียวครับ รหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่น อี พี ที่ เจ็ดสิบ มาพร้อมกับคำว่า คาเซโตโทโมนิซารินุ สวัสดีครับ พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ เป็นช่วงของซากุระบานสะพรั่งทั่วญี่ปุ่น ผมก็เลยเอารูปเก่าๆที่ถ่ายเอาไว้นะครับ ไปเที่ยวทริปมาบ้างนะครับ เอามาแจก วันนี้ได้รับคำถามนะครับ จากผู้ชมว่าได้ยินคนญี่ปุ่นพูดว่าคาเซโตโทโมนิซารินุ มันแปลว่าอะไรกัน คำว่านะครับ ซารินุ มันเป็นภาษาโบราณ บางครั้งอาจจะพอได้ยินคำว่านุ นึกว่าแปลว่าไม่ คาเซโตโทโมนิซารินุ อาจจะนึกถึงคำว่าไม่ไปพร้อมกับสายลม เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า คาเซโตโทโมนิซารินุ ที่เป็นคำถามก็คือคำนี้นั่นเองนะครับ เราไปดูดีกว่า พอผมเข้าไปหาใน Google พิมพ์แค่คำว่าคาเซโตโทโมนิซารินุ แล้วก็เอโกเดะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทริคในการเปิดหา Google นะครับ แทนที่เราจะไปแยกคำว่าคาเซตัวหนึ่งโทโมนิตัวหนึ่ง แล้วก็ซารินุ หรือซาลุหรืออะไรก็ตามนะครับ แยกเป็นตัวตัวเนี่ย มันจะทำให้บางครั้งเราจะไม่เจอสำนวนที่นะครับ มันไม่ได้แปลตรงกับคำนั้นที่เสียทีเดียวนะครับ มันมีคำแปลอย่างอื่นที่เป็นสำนวน อย่างเช่นคำนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราไปแยกทีละคำ เราจะไม่รู้เรื่อง เราก็เลยต้องพิมพ์มันทั้งหมดเลย ทั้งเซตเลยว่าคาเซโตโทโมนิซารินุ แล้วก็ถ้าอยากรู้เป็นภาษาอังกฤษเพื่อที่จะค้นหาง่ายนะครับ บางครั้งสำนวนญี่ปุ่น ถ้าเราหาว่ามันแปลว่าอะไรในภาษาญี่ปุ่น ก็อาจจะอ่านเราไม่เข้าใจ ก็อาจจะใช้เอโกเดะนะครับ ก็จะช่วยทำให้หาภาษาอังกฤษได้ พอพิมพ์คำนี้เข้าไปปรากฏว่านะครับไม่ต้องไปหาอะไรเลยได้คำตอบทันทีว่า คาเซโตโทโมนิซารินุมีภาษาไทยอีกต่างหากนะครับว่าวิมานลอย แล้วก็มีภาษาอังกฤษว่า Gone with the Wind นะครับถ้าเรากดเข้าไป ที่วิกิพีเดียนี้นะครับก็จะรู้ว่ามันคือภาพยนตร์ชื่อ ภาพยนตร์ฮอลลีวูด ชื่อเรื่องคือ Gone with the Wind และเมื่อมาฉายที่ญี่ปุ่นก็จะได้ชื่อญี่ปุ่นว่า kaze to tomo ni sarinu แล้วก็มาฉายที่เมืองไทยก็ได้ชื่อภาษาไทยว่าวิมานลอย เป็นภาพยนตร์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่อง Gone with the Wind หรือวิมานลอยเนี่ยก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่ เมื่อเทียบ รายได้ แบบที่ คิดถึงเงินเฟ้อแล้วนะครับก็ยังเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล ของนะครับของโลกเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหนังที่ทำรายได้สูงสุดของอเมริกาก็คือเป็นหนังที่ทำรายได้สูงสุดของโลกนั่นเองนี่คือโปสเตอร์หนังในฉบับภาษาญี่ปุ่นนะครับจะมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นเป็นชื่อเรื่องเอาไว้นะครับแล้วเราก็รู้ว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือ kaze to tomo ni sarinu เป็นภาพยนตร์ที่ชื่อภาษาอังกฤษว่า Gone with the Wind แล้วก็ชื่อภาษาไทยว่าวิมานลอย คราวนี้มาดูกันว่า ชื่อนี้นะครับ การแปลแบบนี้มีที่มาที่ไปยังไง มาดูทีละตัวกันเลยดีกว่า คาเซโตโทโมนิซารินุ นะครับจุดสำคัญอยู่ที่คำว่าซารินุ นะครับแต่เราก็ต้องรู้ว่า โตโทโมนิก็คือ with หรือว่าพร้อมกับไปด้วยกันกับ นะครับคาเซแปลว่าลม ไปด้วยกันกับลมด้วยกันกับลมไม่ใช่ไปนะครับแล้วก็คำสำคัญคือซารินุนะครับ ซารินุนี่เป็นภาษาโบราณนะครับถ้าแปลงเป็นภาษาปัจจุบัน ก็คือเป็นไวยากรณ์แบบโบราณถ้าแปลงเป็นภาษาปัจจุบันก็คือซารินุก็คือซัตตะ ซัตตะก็คือไปแล้วนะครับซาลุแปลว่าไปหายไปซัตตะก็คือไปแล้วนะครับหลายคนจะเข้าใจผิดเพราะมันจะมีวิธีผันคล้ายๆกันก็คือผ่านว่าซาลานุ ซาลานุนะครับ ซึ่ง ซาลานุนี่จะมีความหมายเท่ากับซาลาไน ซาลานุเท่ากับซาลาไนก็คือไม่ไป อันนี้แหละครับ แม้แต่ผมเองเนี่ยตอนได้ยินชื่อภาพยนตร์เรื่องนี้ใหม่ๆ ก็ยังเข้าใจผิดว่า เอ๊ะทำไมมันไม่ไปกับสายลม ทั้งนั้นที่ภาษาญี่ปุ่นมันกรก็คือไปแล้วนะครับทำไมกลายเป็นไม่ไปกับสายลม จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ซาลินุก็คือกรนั่นเอง คือซัตตะ คือไปแล้ว หายไปแล้ว หายไปกับสายลม นะครับ ก็คือชื่อเรื่องนี้นั่นเองนะครับ คาเซโตโทโมนิซารินุนี่แทบจะแปลตรงตัวจากภาษาอังกฤษเลย ก็คือนะครับ หายไปกับสายลม ทีนี้ภาษาไทย ทำไมไม่เหมือนนะครับ ทำไมไม่ แปลว่าหายไปกับสายลม ก็จริงๆแล้วชื่อเรื่อง Gone with the Wind เนี่ยก็หมายถึง สำหรับนางเอกแล้วเนี่ยพระเอกสุดท้ายเนี่ยเขาก็ทิ้งนางเอกไป นะครับ ด้วยความเข้าใจผิดอะไรหลายๆอย่าง ก็เลยหายไปกับสายลมนะครับ ก็เลยได้ชื่อนี้นะครับ เป็นนวนิยายที่มีชื่อนะครับของมาร์กาเร็ตมิเชล ซึ่งมีฉบับแปลเป็นภาษาไทยด้วย ถ้าใครสนใจก็ไปอ่านหรือว่าไปหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาดูได้ก็ยิ่งดีนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่ดีมากๆ แต่ก็ ภาษาไทยนี้ก็แปลไว้ดีมากเลยนะครับ ก็คือการหายไปกับสายลมก็เหมือนกับอะไรครับ วิมานที่เราวาดเอาไว้มันลอยหายไป ก็เลยมีการแปลว่าวิมานลอย ซึ่งเป็นการแปลที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้ก็ เป็นนะครับอ่า reference ให้กับ นักแปลอย่างพวกเราเราได้ว่าการแปลชื่อเรื่องที่ดีเนี่ยนะครับ จะแปลอย่างไร ครับ แล้วก็ใน ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับยังมีประโยคประโยคเด็ดอีกคำหนึ่งนะครับ ที่นอกเหนือจากชื่อเรื่องที่มีการแปลได้ดีแล้วเนี่ยนะครับ ประโยคเด็ดของเรื่องนี้ก็มีการแปลเป็นภาษาญี่ปุ่น แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยได้ดีมากเช่นเดียวกันนะครับ ก็มาดูกันเลย อันนี้เป็นประโยค ท้ายเรื่องเลยนะครับ ตอนจบเรื่อง เป็นคำสุดท้ายเลยที่นางเอกเมื่อสูญเสียทุกอย่างพระเอกก็ทิ้งไปแล้ว ก็จะพูดคำนี้นะครับว่า tomorrow is another day ถ้าแปลเป็นไทยตรงตัวก็คือพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวัน หรือว่าภาษาญี่ปุ่นก็จะแปลว่าอาชิตาวะเบสึโนฮิ ซึ่งถ้าแปลอย่างนี้เนี่ยทั้งภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่นนี่ไม่มีความซาบซึ้งกินใจอะไรเลยใช่ไหมครับทั้งทั้งที่นางเอกสูญเสียทุกอย่างแล้ว แล้วก็ลุกขึ้นมาใหม่ แต่ว่าถ้าแปลอย่างนี้ล่ะ แทนที่จะแปลว่าพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวัน จริงๆแล้วนักแปลนักแปลนิยายเรื่อง Gone with the Wind เนี่ยนะครับเขาแปลไว้แล้วนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอันนี้เป็นสำนวนแปลของคุณรอยโรจนานนท์หรือเปล่านะครับ แต่ก็มีคนแปลไว้อย่างนี้ว่าแล้วพรุ่งนี้ฟ้าก็จะสว่างอีกครั้ง ดีไหมครับ Tomorrow is another day ก็คือนะครับฉันสูญเสียทุกอย่างไปแล้ว แต่พรุ่งนี้ก็ยังเป็นอีกวันที่ฉันจะต้องขึ้นลุกขึ้นมาสู้ใหม่ จะต้องอ่ามีชีวิตต่อไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพูดว่าแล้วพรุ่งนี้ฟ้าก็จะสว่างอีกครั้ง อันนี้ก็เป็นการแปลที่ซาบซึ้งกินใจแล้วก็ให้ความรู้สึกที่ดีกว่าคำว่าพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ แต่ของญี่ปุ่นเนี่ยก็ยิ่งอ่าดีใหญ่เลย ดีใหญ่ดียังไงนะครับ ก็คือแทนที่จะแปลว่าอาชิตาวะเบสึโนฮิพรุ่งนี้ก็เป็นอีกวันนะครับ เขาแปลว่าอาชิตาวะอาชิตาโนะคาเซกะฟุกุพรุ่งนี้ลมของพรุ่งนี้ก็จะพัดในวันพรุ่งนี้นะครับอ๋อมันรับกับเรื่องด้วยใช่ไหมครับ ชื่อเรื่องคือ kaze to tomo ni sarinu นะครับ หายไปกับสายลม แล้วก็แต่คำสุดท้ายก็คือ แต่พรุ่งนี้ก็ยังมีลมของพรุ่งนี้พัดใหม่อ่ารับกับชื่อเรื่องได้ดีเลยใช่ไหมครับทั้งทั้งที่ในภาษาอังกฤษนี่เขาไม่ได้มีการรับกับชื่อเรื่องแต่อย่างไร อันนี้ก็เป็นการแปลที่เรียกว่ามีคุณค่าของฉบับญี่ปุ่นนี้ผมเข้าใจว่าเป็นการแปลบทในหนังนะครับในในภาพยนตร์มีซับไตเติลเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้คำนี้ครับแต่ว่าในนิยายของญี่ปุ่นผมไม่แน่ใจก็น่าจะมีหลายเวอร์ชันเพราะว่าของญี่ปุ่นนิยายเรื่องนี้ก็มีการแปลกันหลายคนเป็นยังไงบ้างครับรวมมิตรต้มยำภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแต่ก็เป็นการตอบคำถามท่านผู้ชมที่ถามกันมานะครับรวมทั้งยังเป็นการตอบสนองบอกว่าสำหรับคนที่มี request มาว่าอยากได้คำที่นะครับซาบซึ้งกินใจเหมือนกับคราวที่แล้วนะครับที่พูดถึงว่า ฟูยุคิตารินาบะฮารุโทคาราจินะครับที่บอกว่าเมื่อฤดูหนาว อ่า เมื่อฤดูหนาวเข้ามาก็หมายถึงว่าฤดูใบไม้ผลิก็ไม่ไกลแล้ว เป็นคำดีๆก็วันนี้ก็เอาคำดีๆมาฝากก็คือ kaze to tomo ni sarinu ที่ว่าวิมานลอยแล้วก็นะครับ tomorrow is another day หรือ明日は明日の風が吹くเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบเนื้อหาอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง ที่ Face <laughs> ที่ YouTube Channel แล้วก็ Facebook พฤหัสหัดแปลภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ